น้องโกโก้นะคะ มื้อเย็นหลังจากที่น้องผ่าเสร็จนะคะ วันนี้พี่ๆก็เลยจัดอาหารพิเศษให้น้องนะคะ เป็นเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ทอดกับข้าว คิดว่าน้องจะกิน แต่ว่าน้องไม่กิน มาสนใจอาหารแทน
สนใจอาหาร
พี่เสียใจเลยเนี่ย ซื้อให้เนี่ย กินหลบกิน
กินเลย
โอ้ยน่าเอ็นดูจัง กินลูกกิน
อิ่มแล้วเหรอ
กินเลย
เอากินเลยไม่ต้องกลัว กินนะ ฮัลโหล <laughs> เขินเหรอ ฮัลโหลเอากิน
จะถ่ายรูปร้าน
ที่ของน้องที่เปิดนี่คือเป็นโรงแรมสัตว์ด้วยอะไรอยู่ทำนองนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะโรงแรมสัตว์ด้วย
อืม ดีนะใจบุญอย่างนี้
ที่บ้านหนูแมวประมาณ30ตัว
อืมครับ
หมาอีกที่รับผิดชอบอยู่ประมาณ10ตัว
อืมครับเป็นแมวหมาจรจัดหรือว่ายังไง
ใช่ใช่แล้วเนี่ยโกโก้เนี่ยหนูก็คิดแล้วว่าถ้ารักษาหายอ่ะ อาจจะต้องมาให้แม่ชีเหมือนเดิม
อ๋อครับ
หรือไม่ถ้ามันแบบว่าอาจจะแม่ชีอาจจะเลี้ยงไม่ได้หรือว่ามันแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องพาเข้าบ้านอีกแหละ
ครับ ครับ อืม โอเคครับ
อืม
ที่ว่าขาขาดเราพาไปรักษายังไงที่ไหนครับ
ตอนนี้น้องหมาชื่อโกโก้
ครับ
พาไปรักษาที่คลินิกสุขสันต์สัตวแพทย์
อ๋อครับแล้ว
คลินิกหมอไผ่ที่เขาเรียกว่าคลินิกหมอไผ่
อ๋อ แล้วหมอเขาว่ายังไงบ้างครับ
หมอเขาดูจากแผลแล้วเนี่ยมันเหมือนกับการติดเชื้อ
ครับ
ซึ่งไม่สามารถที่จะรักษาได้แล้วเพราะว่าต้องตัดอย่างเดียวถ้าไม่ตัดอ่ะมันจะติดเชื้อแล้วก็มันจะกินเนื้อไปเรื่อยๆก็เลยต้องตัดทิ้ง
ครับ ครับแล้ว อ๋อต้องตัดทิ้งแต่ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเนี่ย
ใช่ ค่าใช้จ่ายเมื่อวานที่พาไปหมอสรุปให้ก็คือประมาณ10,350 บาทถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ อ๋อแต่น้องเป็นผู้จ่ายเป็นผู้ใจบุญหรือว่า
คือตอนแรกนั้นโพสต์แค่โพสต์ให้เห็นว่าเออเรามาช่วยแล้วแต่ไม่ได้เปิดรับบริจาคแล้วมีคนเนี่ยเขารู้จักเราว่าเราเนี่ยช่วยเหลือสัตว์มาตลอดเขาก็เลยโอนเงินให้โดยที่เราไม่ได้ขอรับบริจาคนะ
ครับ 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 ครับ
พอคนอื่นเขาเห็นว่าเออเราช่วยมีคนบริจาคเขาก็อยากบริจาคมา
ครับ
ตอนนี้ถ้ารวมยอดก็ประมาณรวมๆจากเมื่อวานจนถึงวันเนี้ยประมาณ8-9 พันได้แล้ว
อืมส่วนน้องเองคือน้องก็เปิดขายอะ อาหารสัตว์
ใช่ค่ะเปิดร้านอยู่หน้าวัดปักกิ่งนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับครับ
ใช่
ยังไงถึงได้รับหมานะไปอุปการะเบื้องต้นในการผ่าตัดที่ว่าซึ่งน้องออกค่าใช้จ่ายเองครับ
อ๋อ คือปกติอันเวลาเห็นเคสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เคสนี้คือมันอยู่ใกล้ๆเราเคยเข้าไปทำบุญในวัดแต่ว่าไม่เคยรู้ว่ามีเคสอะไรแบบนี้พอเห็นข่าวเราก็เลยเข้าไปถามก็เลยตัดสินใจที่พาหมาไปหาหมอก่อน
ครับ
ตอนแรกอ่ะจะซื้อสั่งทำวีลแชร์ให้แต่ดูจากขาน้องแล้วอ่ะคือต้องรักษาขาให้หายแล้วค่อยสั่งวีลแชร์
ครับ ครับ
ก็เลยพาไปหาหมอเลย
อืมครับ หมาเนี่ยคือมีใครเอาไปยังไงนะแม่ชีว่า
มีผู้ใจบุญเข้ามาเอาไปค่ะไปตัดขาเอาไปรักษาแล้วหมอบอกว่ามันติดเชื้อเขาก็เลยตัดขา
อ่า ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่ร้านหมอนะคะ
อืม ไอ้ปลาไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ตรงไหนครับ
น่ากลัวไม่ได้ถามเขา
อ๋อไม่ได้ถามแต่ตอนนี้ก็
เมื่อกี้เขามาส่งข่าวว่าเอาไปเมื่อวานค่ะ
อ๋อ
แล้วมันไปนอนไปนู่นเลยเขาเอาไว้เลยรักษาตัวที่นู่นเลย
อ๋อ อ๋อ รักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เลย
ค่ะ
อ๋อแต่ไม่ทราบว่าโรงพยาบาลไหน
ไม่
ครับ
ที่ไม่กล้าถามเขาเมื่อกี้เขามา
อ๋อ ไอคนที่มาเอาไปเนี่ยคือพอจะทราบชื่ออะไรไหม
อยู่หน้าวัดนะคะเขาขายอาหารสัตว์จริงๆค่ะ
เขาก็ขายอาหารสัตว์หน้าวัดนี่แหละครับครับ โอเคครับ ของแม่ชีเบเองมีเบอร์ติดต่ออะไรยังไง
มีค่ะ
อืม
064
064
549
549
4549 4109
4149